จากกรณีทนายกิ่งสิรินรดาเลืองวัฒนวณิชลูกสาวของทนายประมาณเลืองวัฒนวณิชได้แจ้งความดำเนินคดีกับลิลลี่เหงียนในข้อหาหมิ่นประมาทสืบเนื่องจากมาร่วมพูดคุยในรายการโหนกระแส ด้านลิลลี่เหงียนชี้หน้าทนายกิ่งบอกว่าโกหกตอแหลล่าสุดวันนี้ลิลลี่เหงียนและทนายกุ้งได้มาออกรายการโหนกระแสอีกครั้งโดยในรายการได้โฟนอินทนายกิ่งทนายความคดีปูมัณฑนากล่าวว่าลิลลี่เหงียนโพสต์อินสตาแกรมด่าทอตนเองไม่หยุดและยังด้อยค่าการทำอาชีพทนายของตนตนจึงรักษาสิทธิ์ด้วยการไปแจ้งความดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทไว้ที่สน.วังทองหลางแล้วช่วงตอนหนึ่งที่พูดคุยกันอยู่นั้นลิลลี่เหงียนได้เอ่ยปากขอโทษพร้อมยกมือไหว้ทนายกิ่งที่เธอแสดงพฤติกรรมไม่ดีออกไปกลางรายการทั้งน้ำตายืนยันว่าตนไม่ได้มีเจตนาจะมุ่งร้ายคิดร้ายอะไรกับทนายกิ่งขณะที่ทนายกิ่งบอกว่าตอนนี้เธอให้อภัยแต่ในเรื่องอื่นๆต้องไปดูกันอีกทีขณะที่พจน์อานนท์ผู้กำกับดังที่จองตัวลิลลี่ไปเล่นหนังเรื่องใหม่ได้มานั่งในรายการให้ข้อคิดที่น่าสนใจว่าการที่ลิลลี่ทำไม่ได้แปลว่าลิลลี่เป็นคนไม่ดีลิลลี่เป็นคนที่ดีมีความคิดที่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าการที่เรายึดมั่นในสิ่งที่ถูกแล้วจะพูดอะไรก็ได้บางสิ่งมันพูดออกมามันผิดกฎหมาย
ตอนนี้ผมอยู่หน้ามหาวิทยาลัยที่ดังที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้ที่ร้อนแรงที่สุดในโลก มหาลัยแคลิฟอร์เนีย University นะครับ หน้ามหาลัยแคลิฟอร์เนียระดับโลกนะครับ เนี่ย California University ครับหน้าตาแบบเนี้ยใหญ่โตมากๆเลยครับเนี่ย
จากกรณีเกิดการตั้งข้อสังเกตเรื่องคุณสมบัติวุฒิการศึกษาของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยหรือหมอเกศสมาชิกวุฒิสภาจากกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ได้คะแนนสูงสุดซึ่งหลังกกต.ประกาศรับรองรายชื่อสองร้อยสวด้านแพทย์หญิงเกศกมลให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกท้อใจหลังถูกกระแสโจมตีหนักอีกทั้งยืนยันว่าไม่ได้ซื้อวุฒิหมอส่วนมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียยูนิเวอร์ซิตี้ก็มีอยู่จริงไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถวและต้องทำวิทยานิพนธ์ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศพร้อมบอกว่าเตรียมการฟ้องหมิ่นประมาทกับคนที่กล่าวหาแล้วล่าสุดรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยพุทธวงศ์ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โพสต์คลิปสำรวจมหาวิทยาลัยดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุข้อความว่า ซี เอส ไอ แอล เอ คนไทยที่อยู่ แอล เอ พาไปชม California University ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้ไม่อยู่ในสารบบของสหรัฐอเมริกาแต่อย่างใด แต่เป็นห้องแถวอยู่ในเขตย่านคนจนของคนฟิลิปปินส์ คนไทยท่านนี้พาเข้าไปชมข้างในมหาวิทยาลัยเลยครับ จะพบว่ามีโต๊ะอยู่ตัวเดียว แล้วก็ให้เบอร์โทรไปซื้อขายกันเอง ในตึกนี้ก็เป็นที่ทำฟัน เป็นที่เลี้ยงเด็ก ชมกันเองนะครับ ท่านว่าที่รองศาสตราจารย์ ท่านซุปเปอร์ศาสตราจารย์ทั้งหลาย กลายเป็นคลิปที่ชาวเน็ตออกอาการไม่ปลื้ม หลังจากบอลนเรศรเจ้าของเพจ Facebook บอลพาเที่ยวแบ็คแพคเกอร์บอลซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สอง ล้านคน ได้โพสต์เล่าเรื่องราวสำคัญที่พบเจอ หลังมีคลิปปรากฏในแพลตฟอร์มหนึ่ง เผยภาพขณะวัยรุ่นชายกำลังปล่อยลมรถของเขา โดยระบุว่าสิ่งที่น้องทำผมกับแฟนตายได้เลยนะ เจอกูแล้วดูซิจะไปกันต่อได้ไหม พูดจบน้องเขาก็ปล่อยลมยาง ถ่ายคลิปหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ไม่คิดถึงความปลอดภัยของผมและแฟน ผมไม่ได้มาเพื่อประจานตัวบุคคล แต่ผมมาโพสต์ เพื่อขอร้องให้ใครก็ตาม เจอผมหรือจำรถผมได้ อย่าห่วงแต่ถ่ายคลิปมาโพสต์ลงโซเชียล โดยไม่คิดถึงความปลอดภัยบนท้องถนน ผมซีเรียสเรื่องนี้มาก และเชื่อว่าผู้ขับขี่ที่ดีทุกคนควรซีเรียส ไม่งั้นผมคงไม่ได้ใช้ชีวิตบนท้องถนนของไทยได้นานถึงตอนนี้ เข้าใจครับว่าการปล่อยลมยางแค่แป๊บเดียว น้องคงคิดว่าไม่มีผลอะไร แต่พี่บรรทุกหนักซ้อนแฟนมาด้วย มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเอามาทำคอนเทนต์ ซึ่งบอลนเรศรได้เผยอีกว่า ปลอไม่ต้องสืบโพสต์ต้นทางนะครับ ล่าสุดเขามาขอโทษแล้ว ผมจึงแนะนำให้เขาลบคลิป ไม่อยากให้ทัวร์ไปลงแน่นอนว่าชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็น ต่อว่าการกระทำนี้ไม่ควรเกิดขึ้น และกลัวเป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบ ดร.พูนพัฒน์ ลีสมบัติไพบูลย์ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเปิดเผยว่า จากแนวโน้มค่าเงินบาท เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนตัวลงจากงวดก่อนหน้า หนึ่งบาทยี่สิบเก้าสตางค์ต่อเหรียญสหรัฐ งวดพฤษภาคมถึงสิงหาคมปีนี้ เป็น สามสิบหกบาทหกสิบสามสตางค์ต่อเหรียญสหรัฐ การผลิตไฟฟ้าพลังน้ำในประเทศและต่างประเทศ การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินแม่เมาะ ซึ่งมีต้นทุนราคาถูก มีความพร้อมในการผลิตลดลง และสถานการณ์ราคาก๊าซธรรมชาติเหลวแบบสัญญาจร ในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นจากงวดก่อนหน้า สามจุดสอง เหรียญสหรัฐต่อล้าน บี ที ยู ตามสถานการณ์ความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวในปลายปี เป็นสามสาเหตุหลัก ซึ่งเป็นปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ส่งผลให้ต้นทุนค่าเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า ปรับตัวสูงขึ้น เมื่อรวมกับการทยอยคืนหนี้ค่าเชื้อเพลิงค้างชำระในงวดก่อนหน้า ส่งผลให้ค่าไฟในช่วงปลายปีนี้ อาจจะต้องปรับเพิ่มค่าไฟฟ้าผันแปร หรือค่า เอฟ ที ขึ้นในระดับ สี่สิบหกจุดแปดสาม ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดเก้าเก้า สตางค์ต่อหน่วย เมื่อรวมกับค่าไฟฟ้าฐานที่ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อหน่วย ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าเรียกเก็บในเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมปี หกเจ็ด เพิ่มขึ้นเป็น สี่บาทหกสิบห้า สตางค์ ถึง หกบาทต่อหน่วยจากงวดก่อนหน้า ซึ่งอยู่ที่ สี่บาทสิบแปด สตางค์ต่อหน่วย จากประเด็นข่าวของปูมัณฑนาหิมะทองคำถูกเจ้าหนี้หลายรายออกสื่อทวงเงิน จนเป็นข่าวลุกลามใหญ่โต ล่าสุดในโลกโซเชียลได้ขุดคลิปในตำนานกลับมาเป็นประเด็นถูกพูดถึงอีกครั้ง ระหว่างปูมัณฑนากับขวัญอุสามณีไวยทยานนท์ที่เคยตกเป็นข่าวใหญ่กลางกองถ่ายละคร เรื่องปมรักรอยอดีตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นภาพเบื้องหลังที่ปูจิกหัวขวัญในตอนซ้อมบทจนขวัญโวยให้เบาๆมือหน่อย ซึ่งในคลิปนั้นปูบอกว่าตนไม่ได้ทำอะไรรุนแรง รวมทั้งขวัญก็ตกเป็นข่าวใหญ่ในตอนนั้น ถึงขั้นขึ้นหน้าหนึ่ง หลังจากที่ปูเข้าแจ้งความ ถูก เอส เอ็ม เอส ลึกลับส่งมาป่วน แถมบอกว่าเป็นฝีมือคนในกองถ่าย ตอนนั้นขวัญโดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุด ขวัญอุสามณีได้มาเปิดใจในรายการแฉถึงเรื่องราวในอดีตโดยขวัญเล่าว่ามีพี่ส่งคลิปมาให้ขวัญ แล้วบอกว่าดีใจด้วยนะ ทุกคนเข้าใจขวัญแล้ว ที่ผ่านมาขวัญพูดอะไรไม่ได้ และคนเข้าใจเราผิดมาเป็นสิบสิบปี ตอนนั้นคนเข้าใจขวัญผิด คิดว่าขวัญร้าย คนไม่ทราบว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ขวัญเป็นเด็ก เรื่องบางอย่างก็ไม่ควรไปพูดว่าโดนกระทำอะไร ไม่อยากเอามารื้อฟื้นอะไรอีก แต่ณเวลานี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ขอโทษขวัญขวัญรับรู้ที่ทุกคนขอโทษจริงๆ ที่ผ่านมาก็โดนเยอะ จากกรณีสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์ถึงวุฒิการศึกษาของผู้มีชื่อเสียง ตลอดจนมีการอ้างว่ามีกระบวนการซื้อขายกันได้ เมื่อไปตรวจสอบมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย เอฟ ซี อี ระบุในเว็บไซต์ว่าเป็นองค์กรแบบครบวงจรที่ดำเนินงานร่วมกันกับหน่วยบริการสังคมหลายภาคส่วน และสมาคมที่ไม่แสวงหาผลกำไร เพื่อช่วยให้พลเมืองชาวสหรัฐอเมริกา และผู้อพยพบรรลุความฝันของอเมริกันชน เพื่อการมีชีวิตที่ดีขึ้นพบว่าในเว็บไซต์ได้มีแบบฟอร์มให้สมัครออนไลน์ ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้สมัคร และเลือกประเภทของการประเมินเทียบวุฒิการศึกษา โดยแต่ละประเภทจะมีราคาบริการเทียบวุฒิที่ต่างกัน อาทิ เทียบเท่าวุฒิอนุปริญญา ปริญญาบัตรหรือประกาศนียบัตร เจ็ดพันสองร้อยสามสิบสอง บาท นอกจากนี้ยังมีส่วนใบรับรองจากหน่วยงานต่างๆเพิ่มอีก เช่น หนังสือรับรองจากกระทรวงการต่างประเทศ จะมีราคาเริ่มต้นที่ สามพันหกร้อยสิบหก บาท ถึง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท และยังมีช่องให้กรอก ชื่อปริญญา และประกาศนียบัตรที่รับด้วยตัวเอง ฉะนั้นหากคนไทยต้องการประเมินปริญญาของตัวเองว่ามีวุฒิเท่าเทียมกันกับของสหรัฐอเมริกา จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท แต่หากไม่รับใบรับรองจากหน่วยงานอื่นๆ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท
Segment and significance of the problem. Nowadays, the trend of beauty is very popular all over the world. By twenty twenty-five, the global cosmetic surgery as and aesthetic services market trend is very high expected.
จากกรณีแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสวกลุ่มวิชาชีพอิสระหรือหมอเกศที่ได้คะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งถูกตั้งข้อสงสัยเรื่องวุฒิการศึกษาจบด็อกเตอร์จาก California University ว่าเป็นมหาวิทยาลัยห้องแถวหรือไม่ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าเรื่องวุฒิการศึกษาที่ได้มาทั้งหมดเป็นของจริงเรียนจริงจบจริงไม่มีการซื้อใบปริญญานอกจากนี้ยังถูกตั้งข้อสังเกตทักษะการพูดภาษาอังกฤษหลังจากแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ต่อมาแพทย์หญิงเกศกมลโพสต์คลิปขณะพรีเซนต์งานวิจัยเป็นภาษาอังกฤษในมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นการยืนยันถึงความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษได้ ทั้งนี้หลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปหลายคนยังจับโป๊แพทย์หญิงเกศกมลว่าเหมือนเป็นการอ่านสคริปต์ภาษาอังกฤษท่องจำและสำเนียงที่ฟังไม่ค่อยออก ล่าสุดนายสนธิยาสวัสดีอดีตผู้สมัครสวได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ตรวจสอบคุณสมบัติของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสมาชิกวุฒิสภากลุ่มที่ สิบเก้า อาชีพอิสระกรณีที่มีการนำวุฒิการศึกษาจากต่างประเทศที่ไม่ได้รับการรับรองจากราชการไทยเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จต่อระบบราชการหรือไม่